ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ 1 และ 9 นะคะ สำหรับชุดตัวเจาะวันนี้ค่ะ มี 10 12 18 90 94 แล้วก็ 98 นะคะ ชุด 3 ตัววันนี้มาดามยูให้ 1 หาง 193 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนตัวเน้นวันนี้นะคะ เน้นที่ 18 แล้วก็ 98 ค่ะ เป็นตัวเน้นลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เลขชุด 4 ตัววันนี้ค่ะ 9130 เป็นเลขชอบของมาดามยูงวดนี้นะคะ 9130 ค่ะ เผื่อว่าใครอยากจะลุ้นเป็นชุด 4 ตัวหมุนนะคะ ผลงานลาวพัฒนาของมาดามยูงวดที่แล้วก็ถือว่าปังมากๆนะคะ เป็นงวดประจำวันที่ 17 กรกฎาคมค่ะ ก็เด้งๆบนล่างเลยนะคะ ทั้งตัวเจาะ 0220 แล้วก็ 7557 ค่ะ รูด0รูด7ก็เด้งๆนะคะ แล้วก็เข้า 3 ตัวตัดเล่นด้วยนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าตัดเล่น 57 ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็มาลุ้นกันนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ